สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับมีข่าวว่าเชลซีได้เปิดฉากการคุยกับรูเบนอโมริมครับให้เป็นแคนดิเดตกุนซือคนใหม่ซะด้วยนะอื้อหือมาตามกันหน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Guardian นะครับบอกว่าเชลซีได้ทำการพูดคุยกับรูเบนอโมริมกุนซือของ Sporting Lisbon เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะเอาเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของสโมสรกุนซือวัย สามสิบแปด ปีอย่างอโมริมครับมีค่าฉีกสัญญาประมาณ สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ แปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์แล้วก็เชลซีจะต้องจ่ายเงินจำนวนนี้หากต้องการดึงตัวเขาเข้ามาคุมทีมนะครับอโมริมเนี่ยเป็นแคนดิเดตคนล่าสุดที่บอร์ดบริหารของเชลซีเรียกเข้ามาสัมภาษณ์โดยขณะนี้ได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการทีมแล้วอย่างน้อย สี่ คนนะครับ กุนซือของ Sporting Lisbon พูดถึงอนาคตของตัวเองเมื่อช่วงต้นเดือนว่าเขาเนี่ยยังอยากอยู่ในโปรตุเกสต่อไปแม้ว่าได้รับความสนใจจากเชลซีก็ตามนะครับ เสี่ยทอดโบลี่แล้วก็เบดัดเอ็กบาลีเจ้าของร่วมของเชลซีไม่อยากดำเนินการอย่างเร่งรีบหลังจากตัดสินใจไล่แกรมพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งและจะใช้เวลาในการหาคนที่เหมาะสมเพื่อรับช่วงต่อจากแฟรงค์แลมพาร์ดซึ่งถูกมองว่าจ้างมาเพื่อเป็นกุนซือขัดทัพจนจบฤดูกาลนี้นะครับ ยูเรียน นาเกอร์มานส์แล้วก็หลุยส์เอริเก้เนี่ยถูกมองว่าเป็นสองตัวเต็งแต่เชลซีกังวลว่า นาเกอร์มานส์เนี่ยยังอายุน้อยเกินไปสำหรับบทบาทนี้ นอกจากนี้ครับเชลซียังจับตาดูสถานการณ์ของชาบี้อลอนโซโอลิเวอร์กลาสเนอร์แล้วก็มาริซิโอโปเชติโน่ด้วยเหมือนกันนะครับต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงต่อไปอันนี้ก็เรียกโรเบนอโมริมนะว่าเป็นอีกแคนดิเดตหนึ่งที่จะเป็นกุนซือคนใหม่ของสิงห์บลูเชลซีก็เป็นได้นะลองไปตามกันได้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม